สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกแล้วนะคะกับ Global Tonight นะคะ หรือว่า Global Tonight ก็ได้นะ ที่ทุกคนเรียกกัน ไหน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวันนี้พี่ Someone Likes You มาคนแรกเลยนะคะเนี่ยแล้วก็มีพี่วิชัยนะคะมา Hello กันด้วยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ไหนขอไปเช็คชื่อหน่อยสิว่าแบบฝั่ง Facebook เนี่ยเขามากันหรือยังนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ทุกคนที่เป็นชาว YouTube เนี่ยมาก่อนตลอดนะคะ แล้วก็มากันแบบอัดแน่นจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ YouTube นี่ไม่เคยแพ้ใครนะ ฝั่งนี้คือแบบเหนียวแน่นมากนะคะ ก็วันนี้เป็นไงคะ He Market No Surprise เนาะใช่ไหมจากที่มีข่าวใช่ไหมอะไรต่างๆนานาที่คุณทรัมป์ก็เหมือนจะกลับมาเป็นปกติ <laughs> เนาะ กลับมาเป็นปกติอย่างที่เขามักจะเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็จริงๆนุกว่าณตอนนี้ภาพในปีนี้ก็อาจจะได้เห็นแบบเขาเรียกว่า statement จากทรัมป์อะไรต่างๆนานาที่มันอาจจะอารมณ์แบบว่า เป็นในเชิงของชาตินิยมเพิ่มขึ้นนิดนึง เพราะว่าอย่าลืมว่า ปีนี้เนี่ยนะคะมันก็เป็นปีที่มันจะเกิด midterm election เนาะจริงๆส่วนตัวนุกก็มองว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่แบบทรัมป์ก็น่าจะเรียกว่าหาคะแนนนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ต่อเนาะก็มาลุ้นกันว่าจะทำได้ไหมนะคะ นี่พี่ซัมวันไลซูบอกว่าติดลบไปรอรับของดี ก็ใช่คือ จังหวะปรับฐานเนี่ยทุกคนมันคุ้นๆเนาะเหมือนปีที่แล้วเลยเนาะ tariff ตอนเดือนเมษายนเนาะปรับฐานลงมาแรงแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเร็วด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับหุ้นสหรัฐนะคะ ก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าปีนี้เนี่ยภาพนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับในปีที่แล้วไหมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่นุกมองว่ามัน sustain แล้วก็เป็นสิ่งที่มันจะทำให้อยู่ยั่งยืนกับเราเนี่ยก็คือเรื่องของธุรกิจแล้วก็กำไรนี่แหละ ว่าถ้าเกิดธุรกิจไหนเนี่ยมีโมเดลที่แข็งแกร่ง มี moat ชัดเจน แล้วก็ทำธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันเป็นขาขึ้นที่มันได้รับอานิสงส์จาก megatrend ต่างๆ แล้วก็บวกกับว่าเขาทำธุรกิจเก่ง แล้วก็เหมือนว่า margin ดีใช่ไหมกำไรดีมี moat ชัดเจนเนี่ยนะคะ นุกว่าเนี่ยมันก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นเนี่ยน่าจะยังคงไปต่อได้อยู่ดีนะคะ ก็ จริงๆ พวก list หุ้นต่างๆ เราก็ list มากันบ่อยอยู่แล้วเนาะว่าแบบว่าในปีนี้เนี่ยเราชอบธีมไหนใช่ไหมก็จะเป็นธีม AI ใช่ไหมคะ Defense Tech ใช่ไหมที่เป็นแบบธีมที่แบบว่าใส่น้ำหนักได้พอสมควร แล้วก็พอเป็นธีมที่เป็น Satellite ที่เป็นธีมที่เหมือนกับว่าอาจจะใส่เป็นปลายนวมหน่อยก็จะเป็น Health Tech เนาะแล้วก็จะเป็นอะไรเอ่ย ลืมชื่อ Health Tech Nuclear แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นควอนตัมนะก็ กลุ่มพวกนี้อาจจะแบบว่ามีความไม่แน่นอนสูงอยู่ในปีนี้เราก็เลยแบบว่าให้ติดเป็นปลายนวมซะดีกว่านะคะ โอเค ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะวันนี้นุกมาเนี่ยก็จริงๆก็มีเขาเรียกว่ามีกิจกรรมมาให้เล่นกันก่อนละกันนะคะก็เดี๋ยวทางแอดมินเขาก็จะมีส่งลิงก์ให้ด้วยนะก็จะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนเราจะมาเริ่มกันระหว่างรอเพื่อนๆหลายๆคนก็เดี๋ยวนุกขอ ให้ทุกคนช่วยทำ survey กันนิดนึงนะคะเป็น primary research survey นะคะจากทีม research ของเรานะคะพอดีว่ามันจะเป็น อยากจะเก็บข้อมูลนะคะ survey กันนะว่าที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะเร็วๆนี้นะคะของประเทศไทยเนี่ยนะทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้างแล้วมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็ทางทีม Research เนี่ยเขาก็ฝากมาอีกทีนึงนะทุกคนเขาเห็นว่าพลังใจของผู้ชมรายการนี้เนี่ยน่าจะแบบว่า ช่วยเหลือเขาได้นะคะเขาก็ พี่ซัมวันแล้วอยู่บอกว่าทำแล้วนะคะทำไปตอนเช้าใช่ไหมคะมีคนทำไปตอนเช้าเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยอ๋อทำไปเมื่อวานด้วยบางคนโอเค งั้นถ้าใครยังไม่ทำก็เดี๋ยวรบกวนช่วยสแกนกันให้หน่อยนะคะก็ถือว่าช่วยๆกันนะเพราะว่าคือเราเก็บ survey เนี้ยเราไม่ได้จะเก็บข้อมูลทุกคนไปทำอะไรนะเราเก็บเขาเรียกว่า response หรือว่าผลตอบรับเอาไปเนี่ยเอาไปพัฒนาต่อในการที่เราจะทำการวิเคราะห์เรื่องของตลาดทุนวิเคราะห์พฤติกรรมของประชาชนอะไรอย่างนี้กันต่อไปนะคะก็ขออนุญาตฝากกันด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวนุกจะกลับมาสู่เรื่องของเราแล้วนะเดี๋ยวจะให้ทางแอดมินเขาแปะลิงก์ไว้ให้นะคะก็ไปทำย้อนหลังกันได้นะคะหรือว่าจะรีบแคปหน้านี้กันก็แคปได้นะ แต่ถ้าแคปแล้วก็บอกด้วยนุกจะได้ทำหน้าดีๆหน่อยไม่ใช่มาแคปตอนนุกกำลังแบบหลับตาอยู่งี้นุกไม่โอเคนะคะ <laughs> โอเคระหว่างนี้ก็ ใครจะทำ survey ก็แคปไปทำได้นะคะก็เป็น QR code นะคะก็สะดวกมากๆเลยก็รบกวนนิดนึงนะคะขอฝากให้ทุกคนช่วยกันทำหน่อยนะคะจะได้แบบว่ามี ข้อมูลดีๆมาให้ทางทีมนักวิเคราะห์เราได้ไปวิเคราะห์ข้อมูลกันนะคะ สวัสดีพี่วรวุฒิสวัสดีพี่วิรัตด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานั่นเห็นไหม พี่สมัยบอกว่ากำลังอัพอ่ะแคปตอนนั้นเหรอฮะไหนใครจะแคปบอกหน่อยหนูจะได้ยิ้มสวยๆ <laughs> อ่ะยิ้มไปพูดไปยิ้ม นะแคปหรือยังคะ นี่เกรงหน้าอยู่ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวแอดมินเขาแปะลิงก์ให้แล้วนะทุกคน นุกจะได้ไปต่อนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาในเรื่องของ ISRG กันดีกว่าทุกคน คือที่พูดถึง ISRG เป็นเพราะว่า หนึ่งก็คือ DR ตัวนี้เราเพิ่ง list เนาะเมื่อวันที่ 9 แล้ว list ปุ๊บเนี่ยนะก็เป็นตัวแรกของ Shelf DR ด้วยนะคะ ที่จะมีการเผยงบนะ ในวันที่ 22 นี้หลังตลาดหุ้นอเมริกาปิดนะคะ ก็ตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะว่าเป็นหุ้นที่ทำธุรกิจ หุ่นยนต์ผ่าตัดใช่ไหมคะ ก็ตัวดาวินชีของเขาที่เป็นหุ่นยนต์หลายๆแขนเนี่ยก็ มีทั้งในไทยเองก็ใช้นะ ต่างประเทศก็ใช้กันเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเยอะสุดนะคะ ก็ เดี๋ยวเขาเนี่ย จะมีการเผยงบวันที่ 22 นี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะทาง ISRG เนี่ยเขาก็มีการเผยตัวเลข Prelim มาก่อนแล้ว เป็นตัวเลข Prelim Q4 ของเขานะคะ ก็มีตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่าหุ้นมันปรับตัวลงแบบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะวันหลังจากที่เขามีการเผยตัวเลข Prelim มานะคะ ซึ่งถามว่ามันน่ากลัวไหมนะคะ แบบว่าเอ้ย แบบเผยตัวเลข Prelim มามันไม่ดีหรอหุ้นมันถึงปรับลงมาหลังจากที่เกิดตัวเลข Prelim ออกมา ก็ recap ก็คืออันนี้เป็นตัวเลข Prelim นะ Prelim ก็จะมีแค่เฉพาะยอดขายอะไรอย่างนี้ กับพวกแบบว่ายอดติดตั้งเครื่องยังไม่ได้มีเรื่องของกำไรเข้ามา ก็ตัวยอดขายเนี่ยเซลล์นะคะ ก็ ออกมาเนี่ยดีกว่าคาดนะ ก็ถือว่าโอเคใช่ไหม แล้วก็ยอดที่เป็นยอดขายเครื่องดาวินชีเนี่ย เครื่องรุ่นใหม่นะคะดาวินชี 5 เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 303 เครื่อง ก็ออกมาดีกว่าคาดด้วยนะ ตลาดเนี่ยคาดไว้ประมาณ 270 นะ แต่ว่าเขาออกมา 300 ก็ดีกว่าคาด มันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าพวกโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีการ adopt ใช้ดาวินชี 5 เนี่ยค่อนข้างเร็วเหมือนกัน ถัดมานะคะ ฝั่งที่ตลาด concern ทำให้หุ้นลงเนี่ยก็คือเรื่องของ procedure growth หรือมันคือการเติบโตของยอดการผ่าตัด คือยอดการผ่าตัดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรายได้เขายังไง ก็ตัวเครื่องหุ่นยนต์ดาวินชีเนี่ยพอเขาขายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เขาก็เก็บ ค่าหุ่นยนต์ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้ส่วนสำคัญของ ISRG เนี่ยก็คือการเติบโตของยอดผ่าตัด เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งยอดผ่าตัดยิ่งโตเนี่ยนะคะ พวกอุปกรณ์ พวกเข็ม หรือพวกอะไรต่างๆที่มันต้องใช้คู่กับเครื่องดาวินชีเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีการใช้กันเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันใช้แล้วทิ้งอะเนาะ ยิ่งผ่าตัดเยอะก็ต้องยิ่งซื้อเข้ามาเยอะ ยิ่งใช้เยอะก็ยิ่งเกิดเป็นรายได้ที่เป็น recurring income ให้กับ ISRG นั่นเอง ทีนี้เนี่ยprocedure growth เนี่ยนะคะ มันโตก็จริงนะ โต 17% ถึงแม้ว่าจะสูงก็สูงแล้วทุกคนไม่ได้น้อยนะ แต่ว่ามันเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 เนี่ย มันถือว่าชะลอตัวลงประมาณหนึ่งเลย เพราะว่าไตรมาสที่ 3 เนี่ยเขาโตประมาณ 18.7% แต่ว่าไตรมาสเนี้ยโต 17% นะคะ ก็ตลาดก็เลยกังวลว่าแบบนี้เป็นสัญญาณว่าแบบการผ่าตัดมันยังไม่โอเคหรือเปล่า มันยังชะลออยู่หรือเปล่านะคะ อีกอันนึงที่ทำให้หุ้นเนี่ยปรับลงก็จะเป็นเรื่องของ guidance ค่ะ คือ guidance 2026 เนี่ยเขาก็มีการเผยช่วง prelim มาแล้วล่ะ แล้ว guidance ที่เขาให้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 13-15% นะคะ ที่เป็นยอด procedure growth หรือว่าการเติบโตของยอดผ่าตัดนะคะ เขาก็มองว่าปี 2026 เนี่ยน่าโตที่ประมาณ 13-15% ซึ่งเมื่อเทียบกับปี 2025 เนี่ยมันโตดีไง โตเฉลี่ยแล้วประมาณทั้งปีอ่ะ 18% เลย ตลาดก็เลยแบบว่า กลัวว่า แบบนี้เนี่ยมันจะโตถอยหรือเปล่า เพราะว่า procedure growth ในไตรมาส 4 ก็ส่งสัญญาณแล้วว่าชะลอใช่ไหม แล้วก็ 2 คือ 2026 guidance เนี่ยก็ชะลออีกเหมือนกันนะคะ หุ้นก็เลยมีการปรับลงมาประมาณเกือบๆ 5% นะคะ นับจากวันที่เขามีการเผยตัวเลข prelim ก็คือวันที่ 14 ที่ผ่านมา ทีนี้อ่ะ แล้วมันน่ากลัวไหมใช่ไหมทุกคน มันแบบเฮ้ยมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะคะ คือเอางี้ หลังจากที่เขามีการประกาศตัวเลข prelim มาเนี่ยนะคะ นุกมองว่ามันยังไม่ได้น่ากังวลนะ คือสิ่งที่เราเห็นก็คือตลาดอะน่าจะกังวลเกินไป เพราะถ้าเกิดเราไปดู pattern ของ ISRG อะค่ะ ในช่วงที่เขามีการประกาศ guidance ของปีใหม่อะนะ ตั้งเป้าของปีใหม่ขึ้นมาเนี่ย มักจะ conservative จริงๆ อันนี้ไปดูมาแล้วไม่ได้โม้ คือในอดีตนะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อปี 2024 อะค่ะ ก็ ISRG อะตั้งเป้า guidance 2026 เอ้ย 2025 ไว้ที่ เอาใหม่ขอโทษ ปี 2024 คือ guidance ของปีนั้นนั่นแหละอะย้อนกลับไปปี 2024 บริษัทให้ guidance 13-16% นะคะ ซึ่งปีก่อนอะ 2023 ทำได้ดี และปรากฏว่าสุดท้ายแล้วก็ beat ไง เป็น 17% ส่วนปีที่แล้วปี 2025 ให้ guidance ที่ 13-16 สุดท้ายก็ beat ก็เป็น 18% นะคะ ปีนี้ก็เป็น 13-15 นะคะ ก็ลุ้นว่าจะ beat หรือไม่ beat นะ แต่ว่าโดย nature ของผู้บริหารเขาอะเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ชอบให้ guidance conservative นะคะ เพื่อให้เป็นการอะไร ให้เขามั่นใจไงว่าเขาสามารถทำตามเป้าได้แน่นอน มันจะได้ไม่เครียดอะเนาะ ถูกป่ะ อันนี้คิดเอง <laughs> นะคะ ก็ ซึ่งเราก็มองว่าพอเขาให้ conservative แบบนี้ตลาดอาจจะแบบว่ากังวลมากเกินไปนะคะ ยิ่งเรากลับไปดู pattern ช่วงที่ผ่านมาก็คือแน่นอน พอเขาตั้ง guidance conservative หุ้นก็มักจะปรับลงจริงๆนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือจะเห็นเลยว่า ภาพของ earning เองมันก็ถูก revise up มาโดยตลอดปีเลยนะคะ ก็เลยมองว่าการที่เขาให้ guidance conservative เนี่ยนุกเลยมองว่ามันไม่น่ากลัวนะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะ นักวิเคราะห์ต่างประเทศหลายๆเจ้าไม่ว่าจะเป็นแบบว่า Morgan Stanley หรือว่า JP อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็มักจะบอกว่าการย่อตัวตอนที่เขาให้ guidance ช่วงต้นปีอ่ะมักจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสำหรับถือระยะยาวนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดมีโอกาสที่จะ price in เรื่องของ cautious outlook หรือว่าข่าวร้ายพอสมควรแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีโอกาสสูงด้วยที่ ISRG เนี่ยจะสามารถ beat guidance แล้วก็ raise guidance ได้ในไตรมาสถัดๆไปนะคะ ก็เลยมองว่า pattern เนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องปกติของ ISRG นะคะ ที่ผู้บริหารก็บอกต่ำๆไว้ก่อน แล้วค่อยมา beat ค่อยมาเซอร์ไพรส์ทีหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพนี้แล้วก็พอเราเห็นเนี่ยพอเขามีการประกาศ guidance มาชะลอตัวใช่ไหมทุกคน โตชะลอเนี่ยแต่ว่ายังเห็นเลยว่า consensus เนี่ยหรือว่าตลาดนักวิเคราะห์หลายๆเจ้าเนี่ยก็ยังคงเรียกว่ามีการ revise ในตัวของ earning เนี่ยขึ้นกันมาโดยตลอดนะคะ เราก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครที่ตกรถนะคะ ในตอนที่เขาเผยงบไตรมาส 3อ่ะที่ ISRG ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ 20%ใช่ไหมหรือ 15%นะจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดก็คือขึ้นประมาณ 14-15%นะคะ ตอนที่เขาเผยงบไตรมาส 3ออกมาแล้วดีมากๆ ประกอบกับว่าแบบว่าหุ้นมันก็ถูกกดดันมาจากเรื่องของนโยบายต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็มองว่าใครที่แบบว่าไม่ทันตอนนั้นตกรถตอนนั้นอ่ะก็เดี๋ยวลองดูจังหวะตอนช่วงนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ถามว่า และพอบอกว่า pattern ของเขาเนี่ยมักจะแบบ conservative ใช่ไหม แล้วปีนี้เนี่ยมีโอกาสจะ beat ได้ไหมนะคะทีนี้เราก็เลยไปเจาะลึกดูใช่ป่าวว่า 2026 เนี่ยมันจะมี catalyst อะไรเข้ามาหนุนให้ ISRG เนี่ยนะคะ สามารถที่จะ beat consensus ได้หรือว่า beat guidance ของเขาได้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ หลักๆเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ4ประเด็นหลักๆนะคะ ที่นุกก็ไปเจอแล้วก็ outline มาให้ฟัง เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของการที่ ISRG เนี่ยนะคะเขาก็เริ่มมีข่าวลือแล้วล่ะว่าบริษัทเนี่ยนะจะมีการเปิดตัวหุ่นยนต์แพลตฟอร์มใหม่ ซึ่งหุ่นยนต์อันเนี้ยเขาตั้งใจว่าจะใช้ในศูนย์ศัลยกรรมนะที่ไม่ต้องนอนพักฟื้นโดยเฉพาะ ก็คือเหมือนผ่าตัดเล็กอะค่ะทุกคนนะคะมันก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกกันว่า ASC Robot นะคะก็เป็นสำหรับใช้ในการผ่าตัดเล็กไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ถึงขั้นเป็นแบบดาวินชีต้องมีแขนหลายอันมาผ่าอะไรแบบนี้ ซึ่งถามว่ามันจะช่วย beat ยังไง ก็ในตลาดเนี้ยตลาดที่มันเป็นผ่าตัดเล็กเนี่ยนะคะ มันก็เป็นตลาดที่เติบโตค่อนข้างเร็วนะในอเมริกา นะคะ แล้วก็รวมถึงมันก็มีแรงหนุนมาจากนโยบายการเปลี่ยนแปลงพวก ประกันในอเมริกาด้วยใช่ไหมคะ ก็มองว่าการที่เขาขยายตัวเองขยาย portfolio ของเขาเนี่ยมาขายเครื่องแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกต่างๆ ที่เป็นศูนย์ศัลยกรรมเล็กๆเนี่ย ก็น่าจะหันมาซื้อเพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดจะให้เขาไปซื้อดาวินชีเครื่องใหญ่เนี่ยมันก็แพงไปไม่คุ้มไง มาขายของที่มันเหมือนกับว่าอีก tier หนึ่งที่ราคาถูกลง แล้วมันก็ใช้งานได้จริงเนี่ย มันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้ ISRG เนี่ยน่าจะเพิ่มยอดขายได้ ซึ่งตัวเลขเนี้ยไอตัวเครื่องผ่าตัดที่มันเป็นขนาดเล็กที่มันสำหรับผ่าตัดเล็กอันเนี้ย มันก็ยังไม่รวมอยู่ใน guidance ของปีนี้ด้วยนะคะ ก็น่าลุ้นนะ มีโอกาส beat ได้ถ้าเกิดสามารถขายออกมาได้จริง อีกอันหนึ่ง <coughs> อันที่สอง <coughs> สำลักด้วย <coughs> พูดเยอะไป อันที่สองนะคะ ก็นี่เลย พอเราเห็นสัญญาณ ถ้าย้อนกลับไปดูตัวเลข อันนี้ ถ้าย้อนกลับไปดูอันนี้ทุกคนจะเห็นว่า ดาวินชี 5 นะคะทุกคน ดาวินชี 5 เนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยอดส่งมอบ ถูกไหมทุกคนเห็นไหม ว่ายอดส่งมอบดาวินชี 5 ในไตรมาส 4 เนี่ยมัน beat guidance ไม่ใช่ guidance ขอโทษ beat อะไรนะ ลืม beat อะไรอะทุกคน beat นักวิเคราะห์ใช่ไหมนักวิเคราะห์ให้ที่ 270 เขา beat มาเป็น 300 ใช่ปะ มันก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเครื่องดาวินชี 5 เนี่ยนะทุกคน มันมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นการอัปเกรด super cycle หรือว่า cycle ใหม่ของ ISRG ก็ได้ในปีนี้ เพราะว่าโรงพยาบาลต่างๆ เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าดาวินชี 5 เนี่ยน่าใช้งาน แล้วก็เกิดการ adopt ตัวของดาวินชี 5 เนี่ยเร็วกว่าที่ตลาดมองไว้นั่นเอง ทีนี้ก็แน่นอนว่าเมื่อมีการติดตั้งดาวินชี 5 ยิ่งเยอะเท่าไหร่ อุปกรณ์ก็ต้องใช้ตามด้วยถูกไหม พวกอุปกรณ์สิ้นเปลืองที่มันต้องใช้แล้วทิ้งต่างๆนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะทำให้รายได้เขาเนี่ยน่าจะเติบโตได้ แล้วก็อาจจะทำให้ beat guidance ก็ได้ด้วยเหมือนกัน 3นะคะ อันที่3 เรื่องที่3 ก็คือเรื่องของ ดาวินชีเนี่ย หรือว่า ISRG นะคะ เขาก็เรียกว่าดาวินชีเฉยเลย ISRG นะคะ เขาก็กำลังโฟกัสตลาดใหม่อีกเหมือนกัน นอกเหนือจาก IASC นะคะ ทุกคนก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับการผ่าตัดพวกหัวใจแล้วก็ปอดนะคะ ซึ่งตลาดนี้เนี่ยมันยังมีทางเลือกหุ่นยนต์เนี่ยน้อยอยู่นะคะ ในส่วนนี้ก็น่าจะทำให้ ISRG เนี่ยได้รุกตลาดใหม่เพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน และอีกอันนึงก็คือในเรื่องของ การที่เขามีการขยายอะเนาะการที่เขาขยายหุ่นยนต์ไปเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากดาวินชีเนี่ยนุกก็มองว่ามันก็ทำให้ รายได้ของเขาเนี่ยนะมันก็มีการกระจายตัวแล้วก็มันจะแบบ sustain มากยิ่งขึ้นไม่ต้องแบบว่าไปผูกติดแค่กับว่าดาวินชีอย่างเดียวเท่านั้น สุดท้ายนะคะก็เป็นภาพใหญ่นะคะก็คือเรื่องของ CAPEX ของโรงพยาบาลในอเมริกานะคือมันก็เป็นผลสำรวจเหมือนกันจากทาง Morgan Stanley นะเขาก็มองว่าโรงพยาบาลในอเมริกาตอนนี้เนี่ยก็ เขาไปทางเดียวกันเลยนะว่างบลงทุนหรือว่า CAPEX เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นในปีนี้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยนะถึงแม้ว่า guidance ของ ISRG จะตั้งประมาณเหมือนกับว่ามีความ conservative อะเนาะระวังในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดโรงพยาบาลเขาได้รับการเพิ่มงบจริงๆอะนะคะมันก็นำไปสู่ในเรื่องของการสั่งซื้อตัวดาวินชีหรือว่าหุ่นยนต์อื่นๆของเขาด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นเราก็เลยมองว่าการที่เขาทำแบบนี้น่าจะเป็นแบบ trick แหละให้เขาแบบ conservative แล้วมันจะได้ beat ง่ายๆไงพอ beat ปุ๊บเขาเรียกว่าไงนะทำ conservative มากๆก็ทำงานแบบไม่ต้องเครียดมากก็โอกาสจะ beat ก็อาจจะมีเยอะขึ้นก็ได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ ISRG ก็มองว่า ใครที่แบบว่าสะสมระยะยาวนะคะก็นุกก็มองว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจ แต่ทีนี้ ภาพตลาดตอนเนี้ย ต้องยอมรับว่า มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเนาะถูกไหมเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มีเรื่องของนโยบายเรื่องของ tariff ใช่ไหมคืออ่ะไอ้เรื่องภาพใหญ่นโยบาย healthcare ของอเมริกานะมันก็จะมีไอ้เรื่องที่เป็นMake America Healthy Again ของทรัมป์ใช่ไหมก็อันเนี้ยเป็นบวกอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอีกอันนึงที่ยังคงน่ากังวลก็คือเรื่องของ tariff ค่ะคือ tariff เนี่ยมันจะทำให้ภาษีในเรื่องของการนำเข้านะคะอุปกรณ์วัตถุดิบชิ้นส่วนต่างๆที่ต้องใช้ในการ ผลิตประกอบดาวินชีเนี่ยอาจจะสูงขึ้นซึ่งส่วนนี้อาจจะทำให้ margin ของ ISRG ถูกกระทบได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายเงินในอเมริกานะคะก็ตอนนี้เองก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะก็ถามว่าตอนนี้ ISRG ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบว่ายังไม่มั่นใจนะเหมือนกับว่าใครยังไม่ได้มีหุ้นอยู่ใช่ไหมทุกคนนุกว่าก็ถ้าเกิดไม่รีบมากนะถ้าเกิดทุกคนจะรอแบบเอาชัวร์ๆเนี่ยนะก็อาจจะรอให้หุ้นเขาเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไร รอให้เผยงบก่อนก็ได้ นะถ้าเกิดจะเอาชัวร์ๆนะเพราะว่า สิ่งที่เป็นความเสี่ยงตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า เปิดกราฟแป๊บ คือนุกว่าเขาอะเหมือนมีการปรับฐานลงมาอย่างนี้ใช่ปะเพราะว่าเหมือนตลาดก็เริ่มไม่มั่นใจ เพราะว่ากลัวว่าเศรษฐกิจปีเนี้ยมันจะแบบชะลอตัวใช่ปะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเผยงบ คืองบอะนุกว่าตลาดอะมันสะท้อนได้พอสมควรแล้วล่ะว่ามันจะแบบทิศทางไหนใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่ตลาดจะโฟกัสจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของ guidance ว่าตัว management ของเขาอะจะพูดแบบไหนนะคะก็ถ้าสมมุตินะว่าหุ้นอ่ะมันสมมตินะ หลาย scenario มาก ถ้าสมมติว่า guidance มาบริษัทพูดไม่เข้าหูนักลงทุนเนี่ยนะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดลงมาต่ำแล้วแบบไม่ต่ำกว่า 520 เนี่ย ยังพอไหวนะ แต่ ถ้าแบบว่าคือตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเขาเรียกว่าค่อนข้าง safe ประมาณนึงเพราะมันก็อยู่ประมาณแถวแถวเส้นแบบ200วันพอดีนะคะโอ้ยอันนี้กราฟนี้ไม่มีนะแต่ว่าก็เนี่ยมันก็คือช่วงที่เขาเพิ่งเปิด gap ขึ้นมาจากตรงนั้นนะทุกคน ก็อันนี้ก็เอาเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญไปละกันนะคะ แล้วก็อีกทีนึงก็อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้ นี่ แถวเนี้ย500นะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเอาชัวร์นะ แต่ว่าไม่รู้หุ้นจะลงเอาไหม ถ้าเกิดสมมติงบนี้แล้วดีดก็นะ ก็ตามมีตามเกิดไป ก็สิ่งที่จุดสำคัญก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามันสามารถเลี้ยงตัวได้แถวๆนี้ได้อะก็ถือว่าไม่แย่มาก แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าผ่านต้านได้ที่ 580 เนี่ย นุกว่าอันเนี้ยมันก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าจุดที่น่าจะ follow ได้นะคะ ก็หุ้นตัวนี้แต่ถ้าเกิดสมมติใครลงทุนระยะยาวสะสมยาวๆอ่ะ นุกว่านะ แถวๆเนี้ย valuation ก็ไม่ได้แย่มาก ไม่ได้ตึงจนเกินไปนะ เพราะว่า guidance เนี่ยมันถูกปรับขึ้นตลอด อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้นะ คือ guidance มันถูกปรับขึ้นตลอดเลยเห็นปะไม่ใช่ guidance ขอโทษกำไรถูก revise up ขึ้นตลอดเป็นค่ากำไรสวยเลย แล้วก็PE ตอนเนี้ยก็ไม่ได้แพงมากเท่าเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห ทุกคน 60 เท่า 70 เท่านะ ซื้อไม่ไหว แต่ว่าพอตอนเนี้ย valuation มันก็เริ่มมีความเหมือนกับว่า เขาเรียกว่า discount ลงมาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดเขาจะกลับไปเทรดในช่วงที่เขาเคยเทรดเนี่ยช่วงประมาณ 60 เท่าเนี่ย ก็มองว่ายังมี upside อยู่นะ ก็ตามธีมของเราอะเนาะตามธีมปีนี้ว่าเราก็ชอบธีม Health Tech อะเนาะทุกคนก็พอมีติดไปนวมกันได้นะจ๊ะ กับ ISRG โอเค วันนี้ก็เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ พอดีแบบเหมือนจะมีคนถามถูกปะ ไหน แต่ละคนถามกันว่าไงบ้างเนี่ยไหนขอแอบดูคำถามนิดนึงก่อนจะจากไปนะคะ อ่านคอมเมนต์สักครู่ นะ คอมเมนต์นะคะ ไหนวันนี้เป็นยังไงบ้างนะ ก็ทางฝั่งเดี๋ยวดูซิโอ้ยวันนี้ YouTube มาเต็มเลยนะ มากันเต็มเลยนะคะ มีคนถามถึง FPT ใช่ไหมหุ้นเวียดนาม FPT Corporation นะคะ ก็ FPT เนี่ยนะ คือเอาเป็นว่าถ้าตามธีมเราอะธีมหุ้นเวียดนามอะนะคะ เราอะจะแบ่งอยู่ประมาณ 3 ธีมหลักๆนะทุกคนในเวียดนามอะ ก็ธีมแรกก็คือเป็นธีม tech ใช่ไหม tech เวียดนาม เพราะว่าเวียดนามก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของการที่ทำดีลกับ NVIDIA ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ 2 ก็คือ อะไรนะ ธีมconsumer ใช่ไหมที่เป็นแบบการบริโภคที่แข็งแกร่ง แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นธีมไอ้นี่จ้า ธีม ลืมค่ะ ลืมชื่อธีมแบงค์แต่เป็นแบงค์ที่มีคุณภาพดีนะคะ เราก็เลยชอบไปเล่นให้แบบว่าถ้าเกิดจะลงทุนใน3ธีมเนี้ยของเวียดนามอ่ะก็ให้ไปลงใน Diamond ซะ เพราะว่า Diamond มันมีครบ แล้วก็ไม่ได้มีในตัวของ Vingroup ที่ valuation มันสูงเกินจำเป็นนะคะ ทีนี้กลับมาที่ถ้าเป็นรายตัวอย่าง FPT เนี่ยเราก็ค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าก็เป็นตัวที่แบบว่าระยะยาวอ่ะยังคงเป็นตัวโครงสร้างหลักเหมือนกันนะคะของเวียดนามนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่าตัวหุ้นของเขาเองเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเกิดภาพของการ rebound ประมาณนึงนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูภาพใหญ่เนี่ยนะ มันอย่างเช่นถ้าเราไปดูภาพ week อะไรเงี้ยมันก็มีการเขาเรียกว่า ยก low ขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของโมเมนตัมต่างๆ มันก็ดูเหมือนจะเริ่มกลับมานะคะ ก็ FPT ก็จริงๆราคาแถวๆนี้มันก็แบบไม่ได้แพงเท่าไหร่นะทุกคน ก็ดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวหุ้นเขาเนี่ยขึ้นไป test นะคะนุกให้ด่านแรกก่อนเลยนะ FPT เนี่ยนะ ด่านแรกให้ที่ 112 นะทุกคน 112 112 200 อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย ตอนนี้คือ 104 100 ใช่ป่ะในเวียดนาม ถ้าขึ้นไป test 112 200 เนี่ย อันเนี้ยก็ เก่งละ <laughs> นะคะ แล้วก็ถัดไปก็ 117 500 นะคะ ถ้าไปได้ก็น่าจะไปยาวได้อยู่เหมือนกันนะคะ FPT ก็เริ่มเห็นว่าแบบโมเมนตัมต่างๆ อะไรเงี้ยมันเริ่มมา MACD ก็ตัดสูตรไปแล้วระยะหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นหุ้นเวียดนามที่เราก็ให้เป็น top pick นะ ก็ชอบ แต่ว่าเวียดนามอ่ะต้องบอกเลยว่าต้องขอเตือนนะ ฟังด้วยนะ เตือนแล้วนะ <laughs> เตือนแล้วนะว่าเวียดนามอ่ะปีนี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นภาพที่แบบ อาจจะไม่ได้เล่นง่าย อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นภาพแบบ easy เขาเรียกว่า easy gain หรือว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเล่นง่ายเหมือนปีที่แล้วที่แบบว่าเออมันขึ้นกันหมดใช่ปะแต่ว่าแบบ คือเวียดนามปีนี้มันอาจจะมีเรื่องของแบบว่าคือตี emerging market มันก็ผ่านไปแล้วเนาะ price in ไปแล้ว แล้วก็สองก็คือพวกแบงก์อะไรอย่างเงี้ยปีเนี้ยเรื่องสินเชื่อที่เขาตั้งเป้าว่าโตเยอะๆเนี่ยอาจจะมีความ challenge มากขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วฐานสูงมาก แล้วถ้าเกิดเขาต้องการให้มันเติบโตได้ดีขึ้นจากปีก่อนอะนุกว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องของการแบบว่าหั่นในเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้อะไรต่างๆ เพื่อให้คนเหมือนกับว่า อาจจะมีนี่มันอาจจะมีเรื่องของการที่แบบว่าให้ buffer เรื่องของดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็อาจจะแบบว่าหั่นดอกเบี้ยเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาเรียกว่าเพื่อให้ คนอะแห่กันมาฝากเพื่อจะได้เกิด credit growth อะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นแล้วให้คนมากู้เพิ่มอะไรเงี้ยนึกออกไหมซึ่งระยะยาวถ้าเกิดเขาหั่นกันแบบนี้มันก็เหมือนสงครามราคาค่ะที่แบบว่ามันก็จะกดดัน margin ในท้ายที่สุดนะคะเราก็เลยต้องบอกเลยว่าเราก็ต้องขอเน้นกลุ่มแบงค์ที่มันเป็นแบงค์ที่มี asset quality ที่ดีถูกไหมแบงค์ที่เก่งแบงค์ที่ไม่ใช่แบงค์เล็กไม่ใช่พวกแบบว่าแบงค์ที่ asset ห่วยอ่ะเออก็เลยบอกว่าแบบเออถ้าเกิดใครแบบว่าคิดไม่ออกขี้เกียจไปลงเวียดนามตรงก็ใช้ Diamond ก็ได้ง่ายดีนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ก็เดี๋ยว เอ้ยลืม พรุ่งนี้อ่ะนุกไม่อยู่นะ พรุ่งนี้นุกไปสัมมนาต่างจังหวัดนะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีนะจ๊ะ ก็วันนี้ Global Tonight ก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ